อ่ะถามพี่เตยพี่มิ้นก่อนเลยค่ะทำไมถึงเลือกแบบนิยายเรื่องนี้มาแบบว่าสร้างเป็นซีรีส์
ครับ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็แฟนๆวันนี้น่ารักมากแฟนๆหลายท่านเนี่ยมาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนักแสดงในวันนี้นะครับเรื่องไอหลงไหนเนี่ย เป็นนิยายที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเป็นจักรวาลเดียวกับต้นหนชลธีผมรู้สึกว่าผู้ชมหรือว่าคนดูเนี่ยต้องการจะเห็นเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ
spin-off ออกมาของไอกับไหนฉะนั้นเนี่ยเราเลยเลือกเรื่องนี้มาทำครับ
อืมแล้วเลือกนักแสดงยังไงบ้างคะแต่ละคนโห
โอ้จะบอกว่าโจทย์ยากที่สุดเลยของเรื่องนี้คือการคัดเลือกนักแสดงครับเพราะว่าแฟนๆนิยายนะครับเขาก็ค่อนข้างคาดหวังว่านักแสดงที่เรา cast มาเนี่ยต้องมีบุคลิก หรือว่า character เนี่ยที่ตรงตามที่เขียนในนิยายเป๊ะๆซึ่งพออ่านในนิยายเนี่ย ไอยเลศสูง 190 หล่อปานเทพบุตรผมก็คิดในใจเราจะไปหาเทพบุตรอย่างนี้ได้ที่ไหนเนี่ย ที่สำคัญก็คืออีกท่านหนึ่งก็คือตัวไหนนะครับเราก็โอ้โหมา 190 สูงขาวเนี่ยโอ้จะไปหาที่ไหนได้ก็โชคดีครับได้น้องปิงกับน้องมีนมารับบทในเรื่องครับแล้วก็อีก2ท่านเลยที่พลาดไม่ได้ก็คือพี่พอชพี่อาร์ม
อ่า
รับบทเจ้าน่านสิบกร
ค่ะ
เป็นคู่รักจริงเป็นพี่ที่น่ารักก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้ง4ท่านครับ
อืมพอมาเป็นซีรีส์ความพิเศษจะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนอะคะ
ความพิเศษในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าด้วยความที่มัน spin-off นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวนำเสนอเต็มๆเลยว่าเป็นความรักตามชื่อเรื่องเลยครับไอหลงไหน
อ่า
ก็คือไอหลงไหนหัวปักหัวปามแบบงงหัวไม่ขึ้นความพิเศษเนี่ยก็คือจะบอกว่าตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลยเนี่ยเราก็จะมีไอยเลศเด็กซนนะครับก่อเรื่องก่อราวจนกระทั่งต้องกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย
อ่า ค่ะ
เราก็มาเจอหนุ่ม biker สุดหล่อก็บอกเลยว่าเรื่องนี้น่ารักน่าหยิกและใครที่อยากจะเห็นซีนพิเศษหรือว่าช็อตพิเศษของคู่นี้เนี่ยแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยพลาดไม่ได้ครับเรื่องไอหลงไหนครับ
อ่า
ถามถึงทางน้องมินบ้างเนาะ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบหลายเรื่องต่อมาแล้วเนี้ยเป็นไงคะกดดันหรือไงบ้างไหมคะ
จริงๆพอมันมาเป็นนิยายอะค่ะก็รู้สึกกดดัน กดดันนิดนึง <chuckles> เพราะว่าแบบว่า เราอยากให้คนดูแบบประทับใจเนาะเราก็เลยพยายามแบบคัดเลือกนักแสดงให้ดีที่สุดแล้วก็ถ่ายทำให้ดีที่สุดค่ะ
พอใกล้จะได้ออกอากาศแล้วตื่นเต้นกันไหมคะทางผู้จัดแต่ละคน
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนักแสดง อีกเสียงครับตื่นเต้นด้วยความที่ว่าเราเพิ่งปล่อยตัวอย่างนะครับ Official Trailer ไปได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับก็กลายเป็นว่ากดดันทีมงานและกดดันผมด้วยเนี่ยแหละครับว่าออกมาแล้วเนี่ยจะถูกอกถูกใจผู้ชมหรือเปล่า ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันครับ
ค่ะโอเคค่ะอันนี้
นักแสดง
นักแสดง
แต่ละคน
แนะนำตัว character กันหน่อยค่ะ
ครับก็
แต่ละคน
มาเลยมาเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมมีนนิชคุณครับ รับบทเป็นไอครับไออาเรศครับผม
สวัสดีครับ ผมปิงกิตนันท์นะครับรับบทเป็นเฉินไหนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาร์มสัพพัญญูครับ รับบทเป็นเจ้าน่านครับ
สวัสดีครับ ผมพอชอภิวัฒน์ครับ รับบทเป็นสิบปกรณ์ครับ
อยากรู้ว่าแต่ละคนน่ะ character มันยากมันง่ายหรือตรงกับตัวเองไหมคะ ในการมารับบท
สำหรับมีนนะครับก็ตัวไอนะ จะเป็น character ที่แบบ จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่จะเหมือนแบบว่าบางมุมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากอายาเร่นี่คือจะเป็นคนที่แบบ พอเจออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเขาจะรักเดียวเลยจากที่คนที่แบบไม่จริงจังหรือว่าไม่ทุ่มเทกับความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบมาเจอเนี่ยแล้วเขาคลายเจ้าน่านด้วย เรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นครับผมประมาณนี้
ส่วนของปิงนะครับก็เฉินไหนก็คือแทบจะเหมือนผมแบบ100%คือเวลาไป
ก็คือเฉินไหนก็คือเฉินไหน
เวลาไปกองเนี่ยโอ้โหไหนไหนไหนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เรียกปิงแล้วเรียกไหนอย่างเดียว ก็ อยากให้ทุกคนแบบติดตามตัวละครทุกตัวละครนะครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจกันมากไม่ที่ผมตอบไม่ตรงคำถาม
เราได้ไหนอะเนี่ยนี่คือเฉินไหนนี่คือเฉินไหน
เฉินไหนก็เป็น
ก็ มันก็คือเหมือนมากก็คือแบบเราก็ไม่ได้ต้องไปปรับอะไรมันเยอะ ก็เล่นเป็นตามธรรมชาติของเรา ใช่ ก็
ครับสำหรับเจ้าน่านนะครับก็ได้รับ brief จากผู้กำกับ แล้วก็ที่พี่ทีมงานว่าให้เล่นเป็นตัวเองเหมือนกัน ก็ตามบทแล้วเจ้าน่านก็จะมีความดุดุเยียบเยียบหน่อย แล้วก็แต่รักลูกรักหมดใจ รักไอยาเล่หมดใจ แล้วพอมีไหนเข้ามาก็ยิ่งรักไปกันใหญ่เลยครับ
ของผมรับบทเป็นสิบปกรณ์นะครับสิบปกรณ์ก็จะเป็นคู่รักของเจ้าน่านก็คือ ตัวจริงยังไงในบทก็อย่างนั้นได้ ก็มีความยากหน่อยหนึ่งตรงที่สิบปกรณ์ก็จะมีความ สุขุมสุขุมนิ่งๆกว่าตัวผมหน่อย แล้วก็มีลูกโตขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เป็นบทที่ท้าทายดีครับ
ค่ะความที่พอเราเป็นคู่จริงเนาะมาเจอกันแบบว่าต้องแสดงละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะต้องซ่อนความหวานของเราเก็บไว้หรือเปล่า
โอ้
ก็มีความยากและมีความง่ายนะครับความง่ายก็คือเราแบบคุ้นชินกันแล้วออกจากบ้านมาพร้อมกันเนาะมากองถ่ายอะไรเงี้ยแต่ความยากก็คือ บางทีเราจะมองเขาเป็นเจ้าน่านอะมันใช้เวลานิดนึงเพราะเรายังมองเขาเป็นคนที่เรา เจออยู่ทุกวันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงครับ อันนี้เห็นด้วยคือพอจะจูนพี่พอชเป็นสิบปกรณ์นะครับ อันเนี้ยมีความยากมันต้องใช้ต้องทำสมาธิก่อนเข้าฉากพอสมควรเลยครับเพราะว่าเรายังมองเขาว่าเป็นพี่พอชอยู่ แต่ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อ่ะสำหรับคู่จริงๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ที่เล่นด้วยกันเป็นเรื่องแรกเนาะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึก ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องแล้วก็พี่ๆทุกคนครับผมก็เป็นบทที่ท้าทายเหมือนกันนะครับสำหรับตัวมีนเอง ก็สำหรับมีนถือว่าเป็นนักแสดงยังถือว่าใหม่อยู่ครับ ซึ่งน้องก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกัน เราก็เลยแบบต้องช่วยกันหน่อยครับผมก็ยังดีที่แบบมีพี่ๆอะไรเขาช่วยอยู่ครับ
ครับส่วนปิงก็ คือพอรู้ว่าแบบจะได้เล่นก็คือดีใจมาก แล้วก็แบบตื่นเต้นมากแบบมาจอเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรื่องแรกของเรา ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้เล่นกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยครับก็
ไม่ถามคู่นี้บ้างเหรอฮะ
พูดนี้เนาะวันนี้ได้เรื่องบวงสรวงเรื่องงามยามดีแล้วฝากเลยค่ะว่าแบบเรื่องนี้มันยังไง on air ช่องทางไหนยังไงเลยค่ะ
ให้พี่เติร์กละกัน
โอเค ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องไอหลงไหนเลยนะครับ เริ่ม 26 กันยายนนี้ทางช่อง 3 HD รับรองครับว่าใครที่เป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็นแฟนของนิยายเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน cast มาตรงทุกอย่างเนี่ย service แฟนๆ ที่อ่านนิยายห้ามพลาดนะครับ เรื่องราวความรักของไอหลงไหนฝากด้วยครับ ช่อง 3 HD ครับ ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.